อยากซื้อแฟรนไชส์กาแฟพันธุ์ไทย ร้านกาแฟสดเพื่อคนไทย แฟรนไชส์ร้านกาแฟสดหลายๆแบรนด์ในตลาดเมืองไทย ต่างทยอยปรับขึ้นราคาเครื่องดื่มประมาณ 3-10 บาท เหตุแบกรับต้นทุนไม่ไหว แต่ยังมีแบรนด์ร้านกาแฟสดที่สวนกระแสไม่ขึ้นราคา นั่นคือกาแฟพันธุ์ไทย ให้เหตุผลว่าพันธุ์ไทยสนับสนุนให้ทุกคนได้มีเวลาเป็นไทย บริษัทจึงยืนหยัดไม่ขึ้นราคา เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงความอร่อยสดชื่นได้เหมือนเดิมสำหรับใครสนใจอยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟสดกาแฟพันธุ์ไทย วันนี้ thaifranchisecenter มีข้อมูลการลงทุนแฟรนไชส์กาแฟพันธุ์ไทยมานำเสนอให้พิจารณาค่ะ จุดเริ่มต้นของกาแฟพันธุ์ไทย เปิดตัวสาขาแรกที่บางปะหัน เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2555 ซึ่งแบรนด์แฟรนไชส์ร้านกาแฟพันธุ์ไทย ได้ถูกกำหนดและออกแบบขึ้นภายใต้แนวคิดที่สร้างความเป็นแบรนด์กาแฟที่มีต้นกำเนิดจากความประทับใจในจิตวิญญาณ และความมีเสน่ห์ของเอกลักษณ์ไทย โดยเป็นการผสมผสานกลมกลืนเข้ากับความทันสมัยแต่เรียบง่าย ความเป็นสากลและไลฟ์สไตล์ของสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เอกลักษณ์ของแบรนด์กาแฟพันธุ์ไทย กาแฟพันธุ์ไทยดำเนินธุรกิจภายใต้สโลแกน เข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆ อยู่ในเครือบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนหรือ PTG ถือเป็นกาแฟพันธุ์ไทยที่แท้จริง มีกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นยันน้ำ โดยบริษัทได้สนับสนุนเมล็ดกาแฟและสินค้าที่ปลูกและผลิตในประเทศไทย พร้อมทั้งให้การสนับสนุนชุมชนที่ดีมีสุข และส่งความเป็นพันธุ์ไทยให้ลูกค้าทุกคน เพราะบริษัทเชื่อว่าไม่มีใครที่จะเข้าใจลูกค้าคนไทยได้ดีกว่าคนไทยด้วยกัน บริษัทจึงเป็นตัวกลางที่ดีที่สุดระหว่างเกษตรกร ชุมชนและลูกค้าที่เป็นคนพันธุ์ไทยเหมือนกัน ปัจจุบันร้านกาแฟพันธุ์ไทยมีการขยายสาขามาแล้ว 500 สาขาทั่วประเทศ และมีสัดส่วนอยู่ในสถานีบริการน้ำมัน 70% และนอกสถานีบริการน้ำมัน 30% ตั้งเป้าภายในปี 2516 ขยายสาขาครบ 1,500 สาขาทั่วประเทศ โดยเปิดรับผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์รายใหม่ๆ โดยรูปแบบการลงทุนที่ง่าย คุ้มค่าแก่การลงทุน แม้ไม่มีประสบการณ์ก็เปิดร้านได้ โดยมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาและแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการร้าน วัตถุดิบต่างๆ รวมถึงการควบคุมคุณภาพและรสชาติของเครื่องดื่มและอาหารภายในร้าน ล่าสุดกาแฟพันธุ์ไทยได้เวลาสร้างแบรนด์อย่างจริงจังด้วยการบุ๋มปุญญานุชบุญบำรุงทรัพย์ อดีตนักการตลาดมือทองแห่งบาร์บีคิวพลาซ่ามาเป็นที่ปรึกษาด้าน branding ให้กับกาแฟพันธุ์ไทย ควบคู่กับการขยายสาขานอกปั๊ม โดยในครึ่งปีหลัง 2515 จะเริ่ม refresh แบรนด์ใหม่ โดยมีแนวคิดที่จะทำให้แบรนด์กาแฟพันธุ์ไทยเป็นแบรนด์กาแฟของคนไทยใหม่ นอกจากนี้ได้ทุ่มงบกว่า 20 ล้าน ส่งแคมเปญเวลาเป็นไทยที่จะสื่อสารถึงกลุ่มคน เวลาทำงาน พร้อมกับลบภาพการกินกาแฟเพื่อทำงาน แต่สามารถกินเพื่อพักผ่อนก็ได้ เปิดร้านกาแฟพันธุ์ไทยใช้เงินเท่าไหร่ ค่าแฟรนไชส์ 1.5 แสนบาท งบการลงทุน 1.25 ถึง 3 ล้านบาท อายุสัญญา 3+3 ปี ทุนเงินหมุนเวียน 50,000 บาทต่อเดือน Royalty Fee 3% Marketing Fee 3% เงินประกัน 200,000 บาท ระยะเวลาคืนทุน 24 เดือน สนใจแฟรนไชส์กาแฟพันธุ์ไทยโทร 065-964-0433 063-189-3701
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187